Side Effects ยินดีต้อนรับสู่การทดลอง เป็นแค่รูปต้นแบบนะครับวันนี้ เริ่มเลย โอ้ผมสารภาพก่อนนะว่าผมไม่รู้วิธีเล่นตอนนี้ แต่ว่าอะไรวะเนี่ยหนึ่งในยาพวกนี้คือ3อันเป็นยาหลอก1อันเป็นยาตาย What งั้น คงต้องเลือกดีๆแล้วมั้งครับ โอเคผมเลือก เอา ผมยาหลอกหรือยาตายวะเนี่ย กินไปแล้วหนึ่ง โอ้เชดตายเลย <laughs> แม่งเอ้ยผมโชคดีว่ะ อ่ะฟื้นไปแล้วอ่ะ แน่เสียไปเลยหนึ่งชีวิตไง เอาแต่แสดงว่าไอ้พวกนี้ก็เป็นยาหลอกหมดแล้วสิท่านะเพราะว่ามันกินยาตายไปแล้ว โอเคเดฟ ช่วยไม่ได้จริงๆน้อง อะไรวะเนี่ย ลูกอมค้อน อันนี้สามารถสร้าง item อะไรก็ได้เดฟค้อนนี่เอาไว้ทำลายยาส่วนนี้ไว้ให้จบ turn โอเครับทราบแต่แล้วยังไงต่อต้องหยิบค้อนมาด้วยแล้วอ๋อหยิบของมาเอ้าผมหยิบค้อนมาแล้วนั่นมันหยิบอะไรมาวะเนี่ยของอะไรไม่รู้เนี่ยผมยังไม่เห็นขวดอันนี้คือ2ยาปลอม1ยาตาย3ยาปลอม1ยาตายอันนี้ค่อนข้างที่จะ risky เลยเดฟ เอานี้มาแล้วกัน โอ้ไม่ได้ต้องใช้โอ้โห แสดงว่ามียาตายอยู่2อันในนี้ โอเค ผมว่าผมไม่น่าจะโชคร้ายนะน่าผมเชื่อในโชคตัวเองนะ อะไรวะนั่น item อะไรผมไม่รู้ เช็คได้เหรอ มันเอาไปตรวจ Holy shit โอ้ เอาไงดีวะ ผมต้องกินยาสักอันหนึ่งแล้วนะกินนี่ก่อน ใครจะไปกินยานั้นวะ โอเครอดแหมยาก อ้า AI มันไม่ฉลาดเลยแล้วมันโชคไม่ดีด้วยแหละ โอเค ยาขาวไปหมดแล้วนะบัดนี้แสดงว่าหนึ่งในสองยานี้ต้องเป็นยาตายแน่นอน เพราะงั้นผมจะกินยาขาวเด้อ เอ้าผมโดนเหรอ เชี่ยผมอ่านอะไรผิดปะวะ ผมน่าจะเข้าใจอะไรผิดบ้างแน่ๆเลยเนี่ย เอาไอ้นี่ก็โดนเหมือนกัน <laughs> โอ้โชคไม่ดีเลยน้อง อันนี้เป็นยาจริงแล้วเดฟ นะ มันเหลือชีวิตสุดท้ายกันแล้ว อะไรอะไรอ่ะเอาเอฟเฟกต์ความอดทนออกไปในการกลืนครั้งต่อไปเหรอเป็นเข็มนะวันนี้แสดงว่านี้มันต้องใช้ buff ใส่พวกศัตรูนะสิมันมี item ที่ทำให้อดทนได้ด้วยเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่ามันหยิบมาหรือเปล่าแต่ผมขอเอายานี้ไปดีกว่าลูกอม skip turn นะผมว่านี้มันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะแล้วก็เอานี้ไปแล้วกันอ่ะหยิบได้2อันเนฟ อุ้ยมียาแบบนี้มา มี5อัน5อันเป็นยาหลอกหนึ่งในนั้นเป็นยาตาย3อันเป็นยาหลอก หนึ่งในนั้นเป็นยาตาย2อันเป็นยาหลอกหนึ่งในนั้นเป็นยาตายโอเคนะแสดงว่ามียาตาย3อัน รับทราบ ผมแทบยังไม่ได้ใช้ item อะไรเลยแต่ตอนนี้ตามผมแล้วด้วย ไม่น่าจะโชคร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง รอดเว้ย ใครแม่งจับผมมาทำงานทำทรมานกับไอ้นี่อยู่เนี่ย โอ้ มันอยากใช้ item คอนแล้วเดฟ คลิกว่า ไงดีวะ ขอยาต่อแล้วกัน อย่านะโอเครอด โอเค ดวงมันเริ่มทำงานแล้วเหมือนกัน เริ่มเสี่ยงแล้วเดฟอันนี้ โดนว่ะโดนจะได้ไม่นะ ไม่นะ มันยังโอ้ แสดงว่าไอ้นี่เป็น ยาตายแล้วนะครับไอ้นี่โอเค เมื่อกี้ผมกินยานี่ไปแล้วแสดงว่าไอ้นี่มันไม่มียาตายแล้วเพราะงั้นสบายแล้วเนี่ย ผมไม่กินยาเขียว เฮ้ย เช็ดแม่มอะไรวะเนี่ย ผมยังงงอยู่ตอนนี้ น่าโอเคมันตายไปเองเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่เข้าร่วมเล่นนะครับอันนี้มันยังเป็นตัวทดสอบอยู่เป็นตัวทดสอบแต่สนุกมากเลยนะขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ตะกี้ AI โชคไม่ดีเฉยๆ มางำงำ โอ้โห ผมแม่งโดนเลยว่ะ โอเคแบบนี้สิจะได้มัน กูยังไม่เข้าใจอ่ะคือตะกี้ผมเผลอ ทำไมผมกินยาตายไป2อันได้วะ อ๋อนี่ไงค่าความอดทนพอกินยามากไปแล้วค่าความอดทนหมดผมก็โดนได้เหมือนกันเหรอ เข้าใจแล้วเด้อ ถ้ายิ่งกินถูกมากๆก็ยิ่งโดนเนอะอ๋อเพราะงี้เข็มฉีดยาเลยจำเป็น อย่างนี้นี่เอง เฮ้ยอันนี้ผมยังไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย ตรวจสอบได้ด้วยว่าไหนเป็นเดดพิลยาตายโอ้โคตรดีอ่ะหยิบมา2อันแม่งเลยเดฟ มาแข่งกันลูก ผมเรียกมันว่าลูกทำไมวะเนี่ย โอเครอด แต่มันจะโดนบ้างผมต้องใช้ item บ้างแล้วเนี่ย อ๋อมันเข้าไป item ผม ไอ้เวรเนี่ย มันตรวจยาฟ้า มันตรวจยาฟ้าแล้วมันก็กิน มันกินไหมมันกินเลยแสดงว่าปลอดภัย ผมตรวจยาฟ้าบ้างดีกว่าเนี่ย อันนี้แย่อันนี้แย่อันนี้แย่เลยโอเคงั้นกินยานี้ โอเคถูกต้อง แม่งสคริปต์ ใช้ได้เลยด้วยว่ะ โอ้ เชี่ยมันฉลาดขึ้นมาเนี่ย ไม่นะ โอเค เหลือมันจะไม่ต้องกินแล้วเนฟ มันเลือกไม่ได้แล้วเนฟ โอเคมันรู้มันรู้มันรู้ โดนไป มา อ๋อแต่ผมเหลือแค่2มันเหลือตั้ง3เลย เลือกเร็วมากไอ้บ้า ขอเอาเช็คยามาเอาเช็คยามาเด้ รับทราบ ผมมีเช็คยา3อัน สบายอยู่นะ เริ่มแรก มันคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกมั้ง เฮ้ย โอเคดียาดี งั้นกินไปแล้วกัน เผื่อใช้ยา โอ้ ผมจะโดนค่าความอดทนหมดแล้วดิ ผมต้องหายาไม่ดีแล้วอะ เราเป็นพวกขาดยานะเราเลยต้องการยาไม่ดีเข้าใจแล้ว หายาเลยแล้วกัน โอเค โอเคโอเค มันก็ได้เหมือนกันนะ ขอเหอะอย่านะ โอเค โอเคโอเค Alright man อันนี้น่าจะเป็นยาไม่ดีอันนี้เป็นยาไม่ดี อย่านะ โอเค โอเคโอเค ไม่นะค่าความอดทนผมจะหมดแล้ว ไม่เอ้ยใช้เลยแล้วกันเดฟ รู้สึกว่าตอนนี้จำเป็นต้องใช้มาก ยาดี โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันก็โดนเนฟมันโดน ผมรู้ว่ายาเขียวอันไหนดี กินยานี้ปลอดภัยแน่นอน เชี่ย ผมโดนมันเช็คเมท ผมตายแล้ว โค โอเคเนฟตอนนี้ผมคิดว่าผมเล่นเป็นขึ้นเยอะแล้วเนฟขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันจะได้ตัดสินกับมันไปเลยเสมอแล้วตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้ว มา คนเริ่มก่อนผมว่าเสียเปรียบนะ อ้าวโอ้โห แม่งเอ้ยดวงไม่ดีไปไหนวะเนี่ย ดวงจากตอนแรกมันหายไปไหนหมด ผมกินไปแล้วเสียหัวใจไปหนึ่งดวง มันเสียค่าความอดทนไปหนึ่ง โอเค ผมเสียความอดทนไปหนึ่งเหมือนกัน นะ ทีนี้ค่าความอดทนมันก็ใกล้หมดแล้ว ต่อไปจะเป็นยาเม็ดฟ้างั้นผมขอเอาพิสูจน์ยามาแล้วกันนะครับแล้วก็ เข็มฉีดยาไป โอเค เชี่ยมันเอามาเกือบเหมือนกันเลยนะ มา โอ้โห เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ แบบนี้ไม่ได้แล้วจริง มันเกินอะ โอ้ my god อันนี้ดวงไม่ดีจริง ดวงชัดๆเลยอะ โอเคมันจะไม่ยอมกินยาฟ้าเลยใช่ไหม เข้าใจแล้ว ผมจะกลับมาได้ยังไงวะเนี่ย กินไปโดนซะบ้าง โอ้แม่งคลิกแล้วมันได้ buff เฉยมันได้ buff ได้ยังไงวะเนี่ย โอเคยาไม่ดี มันต้องโดนแล้วนะมันต้องกินแล้วนะ อ่ะ โดนไป ผมคิดว่าหนึ่งในยาที่มันให้มาจะมียาบวกเนบเพิ่มค่าความอดทนได้ เอาก็ไปเทพมาแล้วกันนะครับแล้วก็ เอา skip turn มาอ่ะ โอเคตอนนี้ค่อนข้างที่จะ speedrun นะครับ ผมกินยาตายเม็ดแรก ทุกอันเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่แล้วนะเว้ยมึงบ้าปะเนี่ย โอเค ยาเม็ดเขียวค่าความอดทนลดไป3ใช่ไหม มันแล้วแต่ยาด้วยใช่ไหม โอ้ผมใช้เข็มฉีดยาแล้วละกันนะผมไม่อยากเสี่ยง โอเคโอเคโอเค มันต้องเสี่ยงกินยาแล้วมันก็เสียค่าความอดทนไปอีก เฮ้ยยอมเกินไอ้บ้า มันจะไม่ยอมกินยาพวกนี้เลยเหรอ ช่างมันแล้วกันเดฟ ผมจะไม่ยอมเสี่ยงแล้วผมจะใช้ item ให้หมดเลย แม่งเอ้ยดวงแย่จัด ตรวจยาเลยนะมันก็ไม่ยอมเสี่ยงเหมือนกัน อ้าว โอเค โอ้ยเวรนี่ ผมต้องกินยานี้แล้วล่ะเพื่อเพิ่มความอดทน อย่าขอเหอะดวงจ๋า มันจะแย่ไปไหม มันจะแย่ไปหรือเปล่า ไม่ได้ค่าความอดทนเพิ่มอีก โอเคมันเสียแล้วนะ ยังเหลือแค่หนึ่งอีกเหรอ แม่งเอ้ย skip แม่งเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหใจแม่งได้จังวะ ฉีดยา แล้วกินยานี้แม่งเลยแล้วกันเนฟ โอเค ยาขายังไม่โดน โอ้ หนึ่งในยาพวกนี้แล้วเนี่ย เอาอันไหนดีนะ เอาอันนี้ดีกว่า โอเค ผมจะตายไหมเนี่ย วู้ มันโดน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 มันโอเคมันใช้ค้อน โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับ ผมขอค้อนกับก๊อปปี้ของ ค่าความอดทนผมจะหมดแล้วนี่มันยาอะไรวะเนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นยาหลอกสองในนี้เป็นยาตายแล้วก็หนึ่งในนี้เป็นยาฮิวด้วย โอ้ เชด สองยาหลอก ลูกงี้เอา ผมไม่รู้ว่าเกมต่อไปมันจะคืออะไรนะลูกงี้เอาไอ้นี่มาดีกว่าเอาตรวจสอบมาดีกว่านะครับ ผมไม่อยาก ผมยังไม่กล้าพอที่จะใช้ turn แรก ค่าความอดทนแม่งจะหมดแล้ว ช่างแม่งแล้วกันนะแพ้แล้วล่ะผม เอ้ยรอดว่ะโอเคโอเคโอเค มันก็รอดโอเคแสดงว่านั้นเป็นยาตายแล้วล่ะ อย่าไปยุ่งกับอันนี้แล้วกันนะครับ ขอเสี่ยง โอเค แสดงว่าสองอันนี้เป็นยาตายแล้ว โอ้เชดMy God โคตรเสียวเลย ผมกินยาพวกนี้ไม่ได้ ค่าความอดทนแม่งหมดเลย ต้องหนึ่งในนี้แล้วครับmy god ตื่นเต้นเกิน เสี่ยงไปเปล่า เสี่ยงไปปะเนี่ย ต้องเสี่ยงนะ ช่วยไม่ได้จริง โอเค สนุกแล้วกันนะสนุกมากเลยขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ